เตรียมสะท้านยุโรปแข้งช้างศึก U23 ฟอร์มแจ่มฝีเท้าเข้าตาทีมดังลีกอิตาลีสนดึงร่วมทัพ ขณะที่สุภโชคเนื้อเต้นกำลังจะได้เล่นซัปโปโร ด้านเจลีกบอกวีระเทพฝีเท้าโคตรดี กองหลังกองกลางได้หมด สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มีหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาฝากกันติดตามกันให้ดีๆนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ในการไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ ซึ่งก็มีนักฟุตบอลหลายคนที่โชว์ผลงานได้อย่างเข้าตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องแบงค์สุพรัตน์เหมือนตา กองหน้าจากบุรีรัมย์ที่ยิงประตูได้โอเคเลยนะครับ แล้วก็มีกฤษดากาแมน เบนจามินเดวิด แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ได้รับคำชมอย่างมากนะครับ ก็คือแบ็คขวาจากสโมสรโอบิโอเดนเซ่ในลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์กอย่างนิโคลัสมิเคลสันนะครับ การที่มิเคลสันเนี่ยเลือกมาช่วยทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ถือว่าทำให้ทีมแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการเล่นตำแหน่งแบ็คขวานะครับ มีจุดเด่นทั้งเรื่องของการครอสบอล การกระชากรวมถึงเรื่องของเกมรับค่อนข้างชัวร์อย่างมาก คือไม่แปลกใจนะครับที่ฝีเท้าของนิโคลัสมิเคลสันจะมีระดับพอสมควร เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวหลักให้กับสโมสรโอบิโอเดนเซ่ในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก แล้วก็เคยเล่นทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชน เคยประสานงานกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาแล้วนะครับ จากการที่นิโคลัสมิเคลสันโชว์ฟอร์มดีกับโอบิโอเดนเซ่ในลีกสูงสุดของเดนมาร์กเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา รวมไปถึงในทีมชาติไทยชุดU23 ก็มีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจนะครับ ล่าสุดตอนนี้มีรายงานจากบอลไทย .com นะครับ เป็นเว็บไซต์ข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยนะครับ ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้นิโคลัสมิเคลสันตกเป็นที่ให้ความสนใจอย่างมากๆ จากทีมจากสโมสรอังกฤษ อิตาลี เยอรมัน และก็สเปน ในการดึงตัวไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับบอลไทย .com รายงานต่ออีกว่า มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เปิดเผยว่ามิเคลสันเนี่ยสนใจข้อเสนอและสไตล์การเล่นของฟุตบอลลีกอิตาลีมากที่สุด และตอนนี้มีทีมระดับกันโชเซเรียอิตาลีที่เล็งคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทันที แต่ต้องรอดูว่าจะตกลงเรื่องของค่าตัวได้หรือไม่ เพราะตอนนี้นิโคลัสมิเคลสันวัย 22 ปีนะครับ ยังมีสัญญาอยู่กับโอบิโอเดนเซ่จนถึงปี 2025 และสโมสรก็ไม่ยอมปล่อยออกไปแบบถูกๆแน่นอนต้องมีค่าตัวพอสมควรจนถึงตอนนี้เขาบอกว่าทีมจากกันโชเซเรียอาทีมนี้แต่ยังไม่เปิดเผยชื่อนะครับพร้อมจะสอบถามราคาของมิเคลสันและจะทุ่มดึงไปเล่นในลีกอิตาลีโอ้ถ้าเกิดข่าวนี้เกิดขึ้นจริงถือว่าน่าสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่ามิเคลสันอย่างที่ทราบว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะรับใช้ทีมชาติไทยอย่างที่เขาพูดเองนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่และถ้าสมมติว่านิโคลัสมิเคลสันได้ไปเล่นในกันโชเซเรียอิตาลีกับทีมดังๆเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมากนะครับจะได้เห็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยไปเล่นในลีกอิตาลีเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยก็อยากเห็นเหมือนกันซึ่งเรื่องนี้ก็รอติดตามอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่รายงานจากสื่อหลายสำนักของประเทศไทยรวมถึงเดนมาร์กเนี่ยก็มาตีข่าวกันเยอะนะครับว่าตอนนี้มิเคลสันเนื้อหอมจริงๆซึ่งได้ไปลีกกันโชเซราอิตาลีจริงๆนะโอ้น่าดูนะครับแล้วผมคิดว่าด้วยฝีเท้าของมิเคลสันที่เขาเติบโตเล่นฟุตบอลมาจากยุโรปอ่ะเขาเล่นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาอยู่กับฟุตบอลยุโรปมาตลอดอันนี้ก็รอติดตามอีกทีก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตกันแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทีมที่สนใจเป็นทีมอะไรไม่รู้ว่าจะเป็นทีมใหญ่อย่างพวก AC มิลานอินเตอร์มิลานลาซิโอนาโปลีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมระดับกลางตารางอ่ะเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกันต่อไปนะครับอ่ะก็รอดูกันเรื่องของนิโคลัสมิเคลสันจากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับแนวรุกทีมชาติไทยที่ล่าสุดอย่างที่ทราบนะครับได้ไปค้าแข้งในศึกฟุตบอลเจลีกเลกที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยการย้ายจากบุรีรัมย์ไปอยู่กับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรด้วยสัญญายืมตัว6เดือนพร้อมกับขยายเพิ่มอีก6เดือนแล้วก็ซื้อขาดได้ในอนาคตการไปของสุภโชคสารชาติในครั้งนี้เนี่ยดูจากปฏิกิริยาหรือท่าทางของเจ้าตัวเนี่ยคือไปเพื่อที่จะได้เล่นฟุตบอลเจลีกแบบเต็มที่และไปเพื่อจะทำให้ซัปโปโรซื้อขาดเขาจากบุรีรัมย์นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเต็มที่อย่างแน่นอนจนถึงตอนนี้สุภโชคก็เดินทางไปที่ซัปโปโรนะครับวันที่12มิถุนายนนี้โดยล่าสุดเนี่ยทางสโมสรซัปโปโรนะครับได้มีการประกาศคว้าตัวสุภโชคสารชาติอย่างเป็นทางการเรียบร้อยบทสัมภาษณ์ของสุภโชคกับการพูดถึงกับสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้ย้ายมาร่วมทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรด้วยสัญญายืมตัวเขายอมรับนี่เป็นการออกมาเล่นต่างประเทศครั้งแรกและเขาก็ตั้งตารอกับสิ่งนี้มากๆเพราะนี่คือความท้าทายในสภาพแวดล้อมรวมถึงเพื่อนร่วมทีมใหม่เขารู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่เขาก็คิดว่าจะปรับตัวเข้ากับเมืองและสโมสรได้อย่างรวดเร็วและจะทำอย่างเต็มที่เพื่อนำมาซึ่งผลการแข่งขันที่ดีและพาซัปโปโรมีผลงานที่ดีก็รอติดตามนะครับผมว่าพอเจ้าเช็คไปอยู่ซัปโปโรปุ๊บเนี่ยการปรับตัวไม่น่ามีปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตก็มีพิธีวพลสังฆพันธ์ ก็เป็นล่ามของเจ้าเช็คอยู่ที่นู่นอยู่แล้วนะครับอดีตล่ามของพี่เจก็จะทำให้เจ้าเช็คปรับตัวง่ายขึ้นรวมถึงนักเตะซัปโปโรเท่าที่ผมไปสัมผัสมาเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ friendly นะครับพร้อมปรับตัวเข้ากับนักเตะใหม่และสุภโชคไปในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามีโอกาสได้ลงสนามถ้าเกิดเอาชนะใจเฮดโค้ชอย่างเปโตวิชได้มีโอกาสได้เป็นตัวหลักยังไงก็รอติดตามนะครับซึ่งเลก2ของซัปโปโรก็จะแข่งขันในช่วงเดือนนี้แล้วก็รอดูกันว่าสุภโชคไปเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมนัดไหนรอติดตามเลยนะครับไม่ใช่งานง่ายแต่ผมว่าไม่เกินความสามารถของสุภโชคสุภโชคทำได้แน่นอนแฟนบอลชาวไทยอย่างพวกเราก็ส่งกำลังใจเชียร์ให้เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติไปโชว์ฟอร์มเก่งให้กับทีมซัปโปโรในเจลีกให้ได้นะครับถ้ายิ่งสุภโชคโชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ยมันก็เพิ่มเรื่องของประสิทธิภาพในตัวของสุภโชคเองและจะยกระดับวงการฟุตบอลไทยได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของสุภโชคกับทีมซัปโปโรแน่นอนนะครับฟุตบอลเจลีกในช่วงเลกที่2เนี่ยเราจะได้ดูนักเตะไทยเต็มๆอย่างน้อย3คนพี่เจชนาทิพย์กับคาวาซากิฟอนตาเล่เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรและก็เจ้าอินชาวัตวิรชาติจากเซเรโซโอซาก้าเจลีกเลกที่2ถ่ายทอดสดแบบจะเต็มทาง Facebook และ YouTube สยามสปอร์ตเหมือนเดิมรอติดตามกันได้ผมก็ยังคงรับหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้บรรยายอย่าลืมติดตามกันนะครับจากนั้นมีเรื่องราวของเจลีกอีกหนึ่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์กองกลางจากเมืองทองอย่างที่ทราบว่าตอนนี้วีระเทพเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่โชว์ผลงานได้ดีอย่างมากตั้งแต่อยู่กับเมืองทองซีเกมจนมาถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่เกมล่าสุดเนี่ยจากเล่นกองหลังขยับไปเล่นกองกลางปุ๊บเนี่ยโอ้โหเพิ่มมิติใหม่ให้กับทีมชาติไทยอย่างมากลูก killer pass สวยๆให้เห็นหลายๆครั้งนะครับจนล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทราบว่าฝีเท้าของวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยตอนนี้เจลีกกำลังให้ความสนใจเยอะมากๆและหนึ่งในนั้นก็คือซัปโปโรที่ดูฟอร์มของวีระเทพมาตลอดนะครับล่าสุดเป็นพิธิเนี่ยก็เป็นทีมงานสตาฟโค้ชของทีมซัปโปโรนะครับเขาออกมาคอมเมนต์ถึงวีระเทพป้อมพันธ์ได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่รู้ใครจะคิดยังไงนะแต่เขามองว่าอาจารย์เตอร์ต้องเล่นกองหลังเพราะหลังสมัยใหม่ทำเกมรุกได้ด้วยและข้อดีของหลังเล่นรุกได้เนี่ยสามารถดันมาเล่นกลางถ้าเกมไม่ดีได้ด้วยก็อารมณ์เหมือนฮิโรกิมิยาซาวะของคอนซาโดเล่ซัปโปโรหรืออากิโตะฟุกุโมริประมาณนี้เพราะฉะนั้นด้วยสไตล์ของวีระเทพแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเล่นกองหลังหรือกองกลางเนี่ยผมบอกเลยถ้าเกิดเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสจะได้ไปเจลีกแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยถามพี่ทิมาโอ้โหทีมเจลีกให้ความสนใจวีระเทพเยอะมากๆเพราะเป็นนักเตะที่จ่ายบอล killer pass ดีแล้วก็เล่นเกมรับได้ด้วยนะครับอ่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นักฟุตบอลทีมชาติไทยเนื้อหอมสุดๆในการไปค้าแข้งต่างประเทศก็ดูกันว่าหลังจากนี้จะมีใครได้ไปค้าแข้งต่างประเทศอีกยังไงก็รอติดตามนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ